Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูภาริสาแก้วบุตรดี ชื่อเล่นว่าคุณครูหนิงนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่3/3นะคะ วันนี้ มีนิทานมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องว่าหมูน้อยขี้หวง อยากฟังหรือยังคะ เราไปติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าหมูน้อยขี้หวง หมูน้อย ลิงน้อย หมีน้อย กระต่ายน้อย และกระรอกน้อย กำลังเล่นลูกบอลกันอย่างสนุกสนาน กริ๊งกริ๊งกริ๊งเสียงรถไอศครีมของคุณจระเข้มาแล้ว เราไปซื้อไอศครีมกินกันดีกว่านะเพื่อนๆ ไอศครีมมีให้เลือกหลายรส หมีน้อยเลือกรสช็อกโกแลต ลิงน้อยเลือกรสส้ม กระต่ายน้อยเลือกรสสตรอเบอรี่ กระรอกน้อยเลือกรสมะนาว เอ๊ะแล้วหมูน้อยจะกินรสอะไรดีนะ หมูน้อยเอารสมันวานิลาดีกว่า หมูน้อยบอกกับเพื่อนๆว่า ฉันไม่แบ่งไอศครีมให้ใครกินหรอกนะ ฉันจะกินคนเดียวให้หมดถ้วยเลย เพื่อนๆ ก็ไปกินไอศครีม กันอย่างอร็ดอร่อย ส่วนหมูน้อยนั้น ขี้หวงไม่ยอมแบ่งไอศครีมให้ใคร จึงแอบไปกินคนเดียว ไอศครีมเนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะรสวานิลาฉันชอบมากๆเลย พวกเธอกินกันหรือยังล่ะ พวกเรากินกันแล้ว อร่อยมากๆเหมือนกันหมูน้อยก็กินไอศครีมอย่างอร่อยอร่อย และก็เดินไม่ทันระวัง สะดุดก้อนหินล้มลงไป โอ๊ยไอศครีมของฉันน่ะหลุดมือไปแล้วหกหมดเลย หมูน้อยอดกินไอศครีมแล้ว ทำยังไงดีเสียดายจังเลยอ่ะ อยากกินอีกทำยังไงดีอ่ะฉันอดกินไอศครีมเลย หมูน้อยพูดไปก็ร้องไห้ไป เฮ้ยทำยังไงจะได้กินไอศครีมเนี่ย ฉันอยากกินไอศครีมวานิลาของฉันจังเลย เพื่อนๆได้ยินเสียงหมูน้อยร้องไห้ จึงมาปลอบใจแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะหมูน้อย พวกเรามีไอศครีมตั้งหลายรสเรามากินด้วยกันนะ พวกเราจะแบ่งปันให้เธอกินเอง เธอไม่ต้องร้องไห้นะ โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไห้ เราแบ่งให้เธอกินแล้ว หมูน้อย ดีใจจังเลยชัยโยฉันมีไอศครีมกินแล้วตั้งหลายรสแน่ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้ไอศครีมเรากินนะขอบใจมากๆเลย ค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ ลองคิดดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดได้หรือยังเอ่ยใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่ารู้จักการแบ่งปันนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆรู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ อย่างเช่นขนม หรือว่าของเล่นนะคะ เพื่อนๆก็จะแบ่งปันให้เราเป็นการตอบแทนด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากหนึ่งเรื่องก็คือ การรักษาสุขภาพนะคะ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพตนเองให้แข็งแรงทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย